นี่ครับยังคงยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าข้าวสายพันธุ์นี่นะครับมีพ่อพี่น้องป้องปายนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจสิบ่เคยพ้อเนาะ รวมไปถึงหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพึ่งมีโอกาสนะครับได้เห็นนะครับผม พอได้เห็นปั๊บเนี่ยครับได้ศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับของข้าวสายพันธุ์นี่จึงตัดสินใจนะครับในการที่ สิทำการเพาะปลูกข้าวสายพันธุ์นี่นะครับผมมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเบิ่งนะครับลักษณะของเม็ดเนาะ นั่นก็คือข้าวไก่น้อยนะครับจากสปป.ลาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเหนียวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ของประเทศลาวนะครับผมนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องพวกไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับยังคงยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับนี่เนาะพี่น้องครับนี่ เข้าอยู่กันมองนี่คือเก่าเหมือนเดิมครับผมนี่ หน้าให้น้องเสี่ยวครับผม เป็นหน้าโคกนะครับนี่พิกัดนี่อยู่บ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามของเฮาเนาะหลังจากคลิปก่อนนะครับเฮาได้เว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การหว่านข้าวนะครับนี่ในแปลงนี่นะครับหน้าทึ่งๆเนาะ เฮาหว่านข้าว เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ของเราครับผม หรือว่าน่านหาเก้านะครับเบอร์18เนาะ ยังคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ทั้งเบิด6ไร่ครับผมนี่ สำหรับหน้าอยู่ทึ่งๆนะครับนี่เนาะส่วนมือนี้ครับพี่น้องครับนี่เฮาสิไปเฮ็ดหน้าอยู่ทางใต้ครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมของหน้าอยู่ทางใต้เป็นยังไงนะครับแล้วก็เฮาสิใส่ข้าวพันธุ์ใดนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับหน้านะครับที่อยู่ข้างล่างครับผมพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งกันใกล้ๆครับผม เฮาได้ทำการไถนะครับในรอบที่2ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เฮา ทำการไถหุดหรือว่าไถดะตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นมาครับหลังจากนั้นนี่ เฮาก็เลย มีการไถในรอบที่2นะครับผม เพื่อสิหว่านข้าวในมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนสายพันธุ์ข้าวนะครับที่เฮาสิหว่านมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ มาดูพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม ที่ผมคิดว่าเป็นสายพันธุ์ที่แปลกใหม่สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ หลายๆท่านเนาะ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ หลายๆท่านนี่อาจสิบ่เคยพ้อเนาะ รวมไปถึงหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเพิ่งมีโอกาสนะครับ ได้เห็นนะครับผม พอได้เห็นปั๊บเนี่ยครับ ได้ศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับ ของข้าวสายพันธุ์นี่ จึงตัดสินใจนะครับ ในการที่สิทำการเพาะปลูกข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ซึ่งสายพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้นะครับผม มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เบิ่งนะครับ ลักษณะของเม็ดเนาะ นั่นก็คือข้าวไก่น้อยนะครับ จาก สปป.ลาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเหนียวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของประเทศลาวนะครับผมนี่ ซึ่งสิมีลักษณะเม็ดนะครับ คล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นครับพี่น้องครับนี่ เม็ดสั้นๆเนาะ เอาใจให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ข้าวไก่น้อยจาก สปป.ลาวนะครับ หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งลักษณะของเมล็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งคุณลักษณะนะครับที่สำคัญสำหรับข้าวไก่น้อยนะครับ ก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มครับ เพิ่นว่าพอแต่นึ่งนี่มันสิเหนียวมันสินุ่มนะครับ ดี แล้วที่สำคัญที่สุดมีกลิ่นหอมนะครับ หอมขนาดใดนะครับ หอมจนประเทศลาวเพิ่นเอาข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ไปผลิตเบียร์ลาวนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ เพิ่นยังเอาไปผลิตน้ำนมข้าวนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มนะครับ ดื่มเพื่อสุขภาพเนาะ นี่ก็คือคุณลักษณะนะครับที่สำคัญของข้าวไก่น้อยนะครับ จาก สปป.ลาวนะครับ เอาก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รู้จักกับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับข้าวไก่น้อยนี่เนาะครับผมนี่ ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ 12 กิโล ผมซื้อกิโลกรัมละ 300 บาทครับ 300 บาทเลยครับพี่น้อง 300 บาท 12 กิโลกรัมก็ 3,600 บาทครับนี่ สองกระสอบน้อย สองป้อน้อยนี่ครับผมนี่ 3,600 บาทนะครับ เพื่อสิเอามาเพาะปลูกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นลักษณะของต้น ได้เห็นลักษณะของฮวง ได้เห็นลักษณะของเมล็ดเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ เอา ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ สำหรับทีมงานเฮาเนาะ นี่ครับผมนี่ หลังจากที่ไถเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังทำการคาดแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา สำหรับตอนนี้นะครับเฮาก็พร้อมแล้วครับ เฮาสิไปหว่านข้าวกันแล้วครับผม ตอนนี้ไปกันเลยครับผม